สวัสดีครับคุณผู้ชม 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 มาเจอกันเดียวนะครับ หมอเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็มาเปิดกล้องข้างทางอีกแล้วนะครับผมวันนี้พลชานจะเข้าโลตัสนะครับน้องโลตัสอำเภอฝางนะครับ จะเข้าไปซื้อไก่ KFC นะครับผมเราไปเที่ยวซื้อของกินด้วย วันนี้ใส่แว่นด้วยนะครับผมที่จริงมันก็ตอนเย็นนั่นแหละใส่แว่นด้วยวันนี้โคชานตัดหญ้านะครับเนาะหินมันกระเด็นใส่ตานะครับ นิดหน่อยไม่ต้องเปิดแล้วนะครับเนาะตาแดง <laughs> ไปเดี๋ยวไปซื้อของกินครับผมไป let's go กดกล้องข้างทางนะครับวันนี้ เขามีงานอะไรกันนะแล้วก็เนาะมีไฟด้วย ต้องมีงานอะไรสักอย่างแหละ นี่ อ๋อที่กำลัง นี่นะครับ งานโอท็อป วันนี้ฝนหยุดตกแล้วนะครับตอนเย็น บ้างเถอะ น้ำท่วมหลายๆพื้นที่แล้วนะครับ โอ้ปีนี้กำนี้กำนึ่งนะครับผมท่วมแต่ท่วมว่า ถึงสี่แยกบ่อน้ำมันแล้วนะครับโอ้โดนไฟแดงอีกแล้วกล้องเลย ถ้าเลี้ยวขวานี่จะไปเชียงรายนะครับผมช่วงนี้ไม่อยากจะไปไหนเลย น้ำท่วมหลายๆพื้นที่นะครับผม เชียงรายก็ล้น โอ้โห ขายกะละมังถังเป เยอะมากเลยนะครับไปอยู่ใกล้แล้วมันจะตกใส่เรา อันนี้ถ้าตรงของอำเภอฝางแต่ก็ไปเชียงรายก็ได้ไปแม่สายก็ได้นะครับผมตรงไปแต่ถ้าเลี้ยวขวาก็ขึ้นไปเชียงรายนะครับ ไปบ่อน้ำมันฝางนะครับอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ บ่อน้ำมันนี่มาบ่อยนะครับเนาะโคราชมาบ่อย รถเยอะอยู่นะครับผมตอนเย็นนี่รถเยอะอยู่ ไปหลายที่เกินครับผม กว่าจะมาถึงรถตัดก็ค่ำแล้วนะครับตอนนี้ก็ทุ่มกว่าแล้ว ทุ่มครึ่งแล้วนะครับผม มาถึงรถตัดแล้ว เขาปิดกันแล้วก็ไม่รู้ <laughs> ล้วนๆเลยแต่กล้องนะว่าจะมี KFC ไหม ทุ่มกว่าแล้วเนอะ โอ้มีของกินอยู่นะแต่กล้องนี่ ข้างๆนี่มีอยู่ เดี๋ยวค่อยมาช้อปปิ้งข้างนอกอ่ะเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนเดี๋ยว ไก่ KFC ไม่มีวันนี้ตั้งใจมาซื้อไก่ KFC เลยเฉพาะเลยนะครับผม ว่าขยักเหลือเกิน ไปซอที่จอดรถก่อนนะครับผม ได้แล้วครับ สองกล่องสองกล่องครับผมเดี๋ยวไปเล่นช้อปปิ้งก่อนไปซอกซื้อของกินก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรกินบ้าง มาอีกแล้วถ้ามานี่ไม่พลาดแล้วตากล้องอ่ะ มาตลอดเลย ไม่มีแล้วนะ เก็บกัน นี่ครับ เอาไหม ได้น้ำหนึ่งแก้วครับผมแล้วก็เก็บกล่องตากล้องมีของกินตากล้อง แค่นี้แหละครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะครับ มีสองกล่องมีของตากล้องน่ากินมากเลยนี่ เมี่ยงคนกึ่งนะคนกึ่งคนกึ่ง เอาละครับผมมาถึงบ้านแล้ว กว่าจะมาถึงบ้าน ครับผม โอ้ย อันนี้เก็บไว้ให้ตากล้องหนึ่งกล่องไอ้ โอ้โหมีพริกด้วยตากล้องเลยนี่ อันนี้เก็บไว้ กินตัวนี้ตัวนี้จะเป็นไส้กรอกลูกชิ้นนะครับ ซื้อมา หน้ารถตัดนะครับผมตัวนี้ นี่อันนี้คืออะไรเอ่ยอันนี้ลองชิมตัวนี้ก่อนนะตากล้องนะ โอ้อันนี้เก็บไว้สองคนพี่น้องเฮียตัวนี้สองชิ้น นี่ <laughs> เอาแบบที่ไม่ต้อง <coughs> กินกับช็อตพริกนะครับผม เอาแบบไหนดีแต่ก็ นี่ใช่ไหมโอ้นี่มาแล้วผู้ช่วยกินมาแล้ว นี่ เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชมอร่อยมากครับ เนี่ย นี่กินกับช็อตพริก อ๋อ อร่อยมากครับเอาดูอ่ะเอา แมวกินไก่ KFC ครับผม มีไส้กรอกเนาะ โอ้โหเต็มคาราเบล ดู น้ำจิ้มเผ็ด เลยเลยเลยเผ็ด อร่อยเนาะ โคตรอร่อย จัดสุดใหญ่ไปเลยถ้ากินก็ หมดแต่ก่อน พอละ เอาไปละ ขอสีละก้อนเนี่ยหิวข้าวแล้วนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนรักฉันด้วยนะครับสวัสดีครับ